สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Pokemon Gym Master นะครับ เกม Pokemon เกมมือถือนะครับ สไตล์แนวตั้งกันบ้างนะสำหรับใครที่ร้องขอกันมาว่าอยากให้ทำรีวิวเกม Pokemon ประเภทภาพแนวตั้งกันบ้างครับ ก็จัดให้ครับสำหรับ Pokemon Gym Master นะเดี๋ยวเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน อ่ะ เราก็ล็อกอินเข้าไปดินะครับ สามเจ็ดหก อ่ะ เมื่อเข้าเกมมาปุ๊บครับ ก็จะเจอหน้าต่างฟีเจอร์แบบนี้ครับ เดี๋ยวพาไปลุยกัน ก็เป็นการแนะนำตัวก่อนนะครับ ระหว่างเรากับศาสตราจารย์โอคิดนะครับ ตั้งชื่อก่อนเลยแล้วกันนะฮะ name แล้วก็เลือกเพศตัวละครด้วยนะ ผมเลือกเป็นตัวซาโตชิแล้วกัน แล้วตั้งชื่อเลย อ่ะ มาครับเรียบร้อย submit เลย มารับของกันเลยครับ ล็อกอิน อ่ะ เริ่มต้นจาก backpack ครับ นี่รับของก่อน โอ้โห อันนี้ก็คือมันจะเป็นโปเกบอล box นะฮะ ก็คือเราจะเปิดรับของได้ทั้งหมดกี่วันเนี่ย ถ้าดูจากนี่ก็คือ สามสิบ วันนะครับ ได้ สามสิบ วันเราจะได้ของทุกวันนะครับ เช่นอย่างวันที่หนึ่งเนี่ย เราจะได้รับ Advanced อ่า Advanced Ball สิบ อันเนาะ คือได้ลูกบอลเยอะมากนะครับ อ่ะ ได้ทุกวันนะ ง่ายๆ สบาย เป็นของที่รับแบบต่อเนื่องครับ เป็น Continue Box นะ อ่ะ เริ่มต่อครับ คุยต่อ เออ ภาพแนวตั้งมันก็ดีอย่างนะครับ เพราะว่าสมัยเนี้ยนะฮะ ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเล่นเกมแนวตั้งกันเยอะครับ อ่ะ กาชาเลยครับ นี่ สุ่มฟรีครับผม มา กดไปที่บอลเลย ได้เซนิกามินะครับ ระดับ เอส อาร์ มาหนึ่งตัว กด confirm เลยครับ ไปที่ Adventure ครับ มาแล้วครับ ก็เป็นเกม Pokemon นะครับ จัดทีมต่อสู้เป็นแบบ Idle นะครับ Idle อาร์ พี จี นะฮะ นี่ครับ ก็สามารถวางตัวละครได้ ห้า ตัวครับ โอ้ย เรามีไคโอก้าด้วยเหรอ เอาดี อืม แจม โอ้โห ถ้าไม่ตาย แอนิเมชันโคตรสุดนะฮะ อย่างสวยเลยครับ เรียบร้อย Water Cannon โอ้โห ดูถ้าไม่ตายอย่างกับดูแอนิเมชันอะอย่างดูพวกการ์ตูนอนิเมะเนาะ นี่ ใครที่ชอบเกม Pokemon สไตล์แนวตั้งก็จัดได้ครับ สำหรับเกม Pokemon Gym Master ครับ มาต่อครับ คุยต่อไปที่ซ้ายบนนะฮะ อ่า นี่เป็น quest ครับ เวลาเราเคลียร์ดันเนาะ ไปที่ backpack ครับ ไปที่ shard เนาะ นี่เราได้ตัวท็อกชิกมาหนึ่งตัวครับ อ่า ระดับสี่ดาวด้วยครับ ไปที่ตัว Pokemon ครับ อ่ะ ไคโอก้าครับ โอ้แจกเขาเลยเหรอวะ มาวันแรกก็แจก นี่ครับ ใส่ของได้ด้วย มาวันแรกก็แจกไคโอก้าเลยครับ สุดๆ อ่ะ ไปกันต่อเลย นี่ได้ตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว Star Battle พลังโจมตี ห้าพัน แล้วนะครับตอนนี้ ห้าพัน กว่า ไปครับ ลุย อื้อหือ แจม ไอดอล พี จี มันดีอย่างหนึ่งที่ว่าเวลามันเล่นมันก็สู้เองเนาะ เวลามันฟาร์มมันง่ายมากอ่ะ มันเป็นเกมที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอตลอดเวลาเนาะ เราสามารถปล่อยฟาร์มได้สบายๆ อ่ะเพชรนะครับ ซื้อของได้ อ่ะไปที่กาชาอีกรอบหนึ่งนี่ กาชาสุ่มฟรีครับ มา รอบนี้เป็นตัว โอ้โห ลิซาดอนเลยเหรอ เอาดี มาบ ลิซาดอนเลยครับ โอ้โห แจกลิซาดอนเลยครับ บ้าบอ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็น Quick Idle นะครับ เวลาเกมมาเล่นไปสักพักหนึ่งเนาะ มันก็จะฟาร์มของให้อัตโนมัติ แล้วก็มากดรับได้เลยฮะ นี่ เลเวลสี่นะครับ โคตรเจ๋ง อ่ะ ไปต่อครับ ภาพการ์ตูนน่ารักมากครับ อ่ะ ไป จัดไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ขายอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะ นี่ ริซาดอนผมมาแล้วครับ จัดไป ไคโอก้า โอ้โห ไคโอก้านี่เป็นตัวนำทัพเลยครับ นี่ Heat Wave ครับ เอล อี ด้วย skill อ่ะ โคตรเจ๋งอะริซาดอนอ่ะ นี่ เรียบร้อยครับ ได้ของไป ไปครับ ขวาบนครับ จะมีตัวละครอยู่ อ่า มาแล้วครับ dungeon อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเข้ามา claim item นะครับ ได้เพชรห้าสิบ นี่ ไว้ Star Battle สู้ต่อนะครับ ตรงนี้ อุ้มโดน Heat Wave โดนครับ อ่า ด้านบนนี่รับของได้นะครับ นี่ไปที่ Idle ก่อน นี่รับของอีกแล้ว โอ้โหขึ้นอย่างเยอะอย่างเงี้ย คือขึ้นอย่างไว อ่ะ ไปที่ไฟ Star Battle มันให้เราสู้อยู่ อ่า เจอหมอแล้วครับ อืม เรียบร้อย อ่ะ โอเค ไปที่ Adventure ครับ ไปที่ Power Up ตรงนี้ขวามือ อ่า สอนเรื่องการ Power Up ใช่ไหม อ่ะ กดตรงนี้ครับ อ๋อ เป็นเหมือนเป็นไกด์เนาะ อัพไป อัพไป โอเค ช่วงต้นเกมก็คือระบบเกมสอนอะไรแล้วก็เล่นตามไปเลยครับ ง่ายๆ เป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้ว ประเด็นคือแม่งได้ไคโอก้า ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ เจ๋งดิ หลงหุ้ยโคตรเจ๋งนะครับ skill เซนิเมะครับ อย่างเท่เลย โอ้โห โอ้ได้ อี พี ตั้งพันแปดเลยเหรอ พันแปดสิบ ได้ อี พี เยอะมากครับ อ่ะ ก็เข้ามาถึงฉากปกตินะฮะ เดี๋ยวไปที่ Main City ก่อน Main City ก็จะมี login แปดวัน อ๋อ นี่ไงให้เรารับครับ นี่ไง ไคโอก้าวันที่สองไง <laughs> โอ้แจกเทพเลยครับ วันสุดท้ายวันที่แปดนี่ได้เป็นโฮโอนะ ว้าบอได้เยอะจังวะ โอ้โห อันนี้ก็คือระบบที่สามารถเข้าไปเล่นได้ โอ้โห มีเยอะมากครับ มีทั้ง Pokemon battle กาชา loot item battle gym Pokemon บรอนนะฮะ department store ร้านค้านะ ไปที่ Pokemon ครับ อัปเกรดก่อน ระบบอัปเกรด ระบบใส่ของนะครับ ครบเลย อัปเกรดไป อัพขั้นได้ ก็จะมีระบบเทรนเนอร์ตรงนี้ ไหนรับของไป อ่ะ เดี๋ยวเรามากด ผมมี redeem code ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไปที่ gift code ตรงนี้เนาะ นะครับ ไม่ทันก็แคปไปเลยนะครับ นี่อุ้ย ได้เพชรนะครับ คนที่สองครับผม ไป โอ้โห ได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะอะ อ่ะ ไป โอ้โห จัดไปครับ อีกหนึ่งโค้ดครับ นี่ ง่ายๆไหม หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าครับ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นโค้ดตัวหนังสือบ้างครับ นี่ครับ ตรงนี้ โอ้โห อ่ะ นี่ครับ มีหมดนะครับ อือหือ โค้ด เยอะจัดนะครับ อ่ะ ไปอีกครับ โอ้โห เบสิกกาชาก็ได้อะ เยอะมากครับ แต่ได้เพชรเยอะมากเลยนะ โอ้โห ยังไม่พอครับ มีอีก ไปครับ ยังไม่หมด ไม่หมด Exclusive อือหือ แน่นๆ นี่ครับ โอ้โห เป็นสิบโค้ดอ่ะอ่ะ ของเขิงตามนี้เลยครับ มีเพชรอยู่หกพันกว่า โคตรเยอะนะฮะ ปงกระเป๋านี่คือของเราได้มาเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ครับ ก็เลเวลสิบห้าปลดล็อกระบบเทรนเนอร์ เลเวลสิบแปดระบบปลดล็อกระบบลีกนะฮะ ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะฮะ อ่ะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับสำหรับ อ่า นี่ครับ นี่โปเกเด็กนะฮะ โอ้โห Pokemon โคตรเยอะเลย นี่ Pokemon เทพอย่างเยอะครับ อย่างสวยเลย ดูดิ มีภาพให้ดูทุกตัวครับ นี่ครับ นี่คือ Pokemon ที่มีในเกมนะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ มีค่าพลัง มีอะไรบอกหมดเลย มีโซโก skill บอกครบนะฮะ แล้วก็มี max skill ตอนเลเวลสิบบอกด้วยนะครับผม อ่ะ ก็ไปเล่นได้ตรงนี้ ก็มี redeem code ให้ครับ จุใจกันอย่างแน่นอนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ